อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของอาจารย์วสันต์ปัญจมี พรานปริศนากลางป่าทมิฬ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุทัยทิพย์ channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่วงเวลาแดดกำลังอัสดง เด็กหนุ่มสองคนอาชีพเลี้ยงวัว ยังคงเดินงุ่มง่ามผ่านเนินรกร้างที่อุดมไปด้วยหญ้าคา ออกดอกเป็นช่อ ก้านยาวสีขาวคล้ายหางกระรอก ถัดไปมีไม้ยืนต้นขึ้นโปร่งตา กับพงหญ้าสูงท่วมเอว จะเห็นรอยแหวกของวัวตัวหนึ่งที่มันเดินแตกฝูงเข้าชายป่าไปทุกที ที่เห็นอยู่ไม่ไกลก็คือ ดงไม้ใหญ่ทึบทะมึน รอยกีบบ่งบอกชัดว่า วัวตัวนี้มุ่งหน้าไปอย่างเดียว ไม่มีหยุดแวะกินหญ้าตามประสา เด็กหนุ่มนึกหวั่นใจจะมีคนมาจูงวัวเข้าไป ข่าวเรื่องหัวขโมยจ้องจะลักวัวช่วงนี้ทำให้ต้องคิดหนัก ด้วยความจำเป็น ยามหน้าแล้งพื้นที่ใกล้บ้านไม่มีหญ้าให้วัวกิน จึงต้องต้อนวัวเข้ามาเลี้ยงในป่า หวังขุนส่งขายเป็นรายได้เดียวของครอบครัว หลายวันมานี้พ่อสั่งให้เอาปืนมาด้วย หากเห็นมีคนน่าสงสัยมาใกล้ฝูงวัว ไม่นึกว่าจะโดนดีเข้าจนได้ เพย เด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ด นิสัยห้าวหาญ ในมือถือปืนลูกซองเดี่ยวของพ่อมาด้วย จึงมีความกล้าเป็นพิเศษ เขาหยุดคิดใคร่ครวญ หากเป็นขโมยขโจรจริง เห็นจะได้ยิงกันละ เพยหันมาสั่งความกับน้องชายที่ชื่อเจ้าชิดให้กลับไปก่อน ชิด แกกลับไปก่อน บอกพ่อด้วยว่าพี่ไปตามวัว คงค่ำๆน่ะถึงจะกลับ แต่พี่รอยวัวมันไปทางโป่งตากอย ไปคนเดียวมันน่ากลัวนะพี่ ชิด แกรีบต้อนวัวกลับไปก่อน ทิ้งวัวไว้นานไม่มีคนดู เกิดมีขโมยมาต้อนวัวไปจะว่ายังไง เพยคิดอ่านดีแล้ว จะตามวัวไปคนเดียว ให้น้องชายต้อนวัวส่วนใหญ่กลับคอกไปก่อน ถ้ากลับไปทั้งอย่างนี้ ได้โดนพ่อทุบจนน่วมแน่ ชิดจนคำจะพูด หันไปมองต้นไม้รอบตัว แทบแยกไม่ออกแล้วเป็นพันไม้อะไรบ้าง อยากจะให้กลับทั้งสองคน แต่พี่ชายก็คงจะไม่ยอม จ้าพี่ ฉันจะรีบไป แต่พี่ไม่ต้องไปถึงโป่งตากอยนะ ถ้าหาแถวนี้ไม่เจอ ฉันจะตามพ่อให้มาช่วยหาอีกคน ชิด แม้นิสัยไม่ห้าวหาญเหมือนพี่ชาย มีความสุขุมรอบคอบกว่า ที่คอสวมตะกรุดโทนจะไม่กลัวผีสาง ของพี่ชายก็เคยมีแต่ทำหาย พอได้ปืนจากพ่อมาแล้ว ไม่เคยกลัวอะไร ซึ่งคิดผิดถนัด ความสัมพันธ์ของพี่น้องทำให้อดห่วงไม่ได้ เรื่องวัวหายไปในป่า มีข่าวให้ได้ยินมานานแล้ว วัวหายอาจไม่ได้เกิดจากขโมย อาจเกิดมาจากอาถรรพ์ป่า ถ้าหากไปทำผิดป่าเข้าพวกคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านก็เคยเตือนไว้ให้ระวัง แต่ด้วยความจำเป็นพ่อเลยพามาทำกระท่อมกับคอกวัวในป่าจะได้สะดวกเลี้ยงวัวพอมีเวลาว่างพ่อจะพาไปล่าสัตว์รวมถึงนั่งห้างแต่ไม่เคยเลยจะไปถึงโป่งตะกอยโป่งต้องห้ามที่เคยมีพรานป่าเสียชีวิตชื่อนี้ไม่ได้มาจากคนแก่ที่ชื่อตากอยพ่อบอกว่ามีคนเคยเจอกองกอยที่นี่ต่อมาเลยก็เรียกเพี้ยนมาเป็นโป่งตากอย ดวงอาทิตย์ครึ่งดวงบนเส้นขอบฟ้านกกาบินว่อนส่งเสียงดังสับสน ก่อนที่ไม่นานทั้งหมดจะเงียบเสียงลงพร้อมกับแดดสุดท้ายเหลือเพียงแสงสีผีตากผ้าอ้อม ทิ้งให้ผืนป่าเข้าสู่แดนวิเวก ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นคล้ำเข้มต่างกับผืนป่ามีสีขาวของหมอกลอยเจืออยู่ทั่วไป ยิ่งทำให้การมองเห็นได้ไม่ไกลนัก หากคนไม่ชินป่าจะหลงโดยง่าย เพยตอนนี้ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางป่า ทิศทางเบื้องหน้าเห็นเป็นดงไม้สูงทะมึนคือโป่งตะกอย ทิศทางการเดินของวัวมุ่งหน้าเข้าไปในดงที่ว่าแทบจะเลี่ยงไม่ได้เลย หวังว่าจะได้เจอไอ้แดงวัวหนุ่มตัวที่มักแตกฝูงที่อาจหลบนอนในดงสาบเสือข้างหน้า เสียงฝีเท้าเหมือนจะดังไปเสียแล้วมันดังสะท้านคล้ายมีคนเดินตามหลังมายิ่งสาวเท้าเดินหน้าอากาศเย็นสวนทางมาทำเอาขนลุกสู้ บรรดากิ่งไม้โน้มลงมาขวางหน้าระเกะระกะคล้ายเจ้าป่าห้ามไว้ เพยจำต้องใช้มีดเหน็บฟันเพื่อเปิดทางเข้าไปอาศัยว่าเคยค้างแรมในป่ากับพ่อที่เป็นพรานจึงไม่กลัวมั่นใจจะตามรอยวัวเจอแน่ ในที่สุดก็มาถึงโป่งตะกอยจนได้ความเหี้ยมหาญของเด็กหนุ่มที่เคยมีเหมือนถูกทดสอบมันคงเหลือไม่ถึงครึ่ง ข้างในนี้ผิดกับข้างนอกมากต้นไม้ค่อนข้างโปร่งตาวัชพืชมีน้อย ตามพื้นที่มีรอยกีบเท้าวัวย่ำทับรอยเท้าของเก้งหมูป่า เสียงรีดริงเรไรที่เคยดังระงมพากันหยุดเสียงพร้อมกัน ตอนนี้มันเงียบขนาดเสียงหายใจของเขายังดังเกินไป ความกลัวไม่ได้มาจากบรรยากาศแวดล้อมแต่มาจากรอยช้างป่า ไม่มีคนเห็นเสือในป่าแถบนี้นานแล้วแต่ช้างยังมีอยู่ ข่าวช้างเหยียบคนตายมีให้ได้ยินบ่อย ตอนนี้หูยังแว่วได้ยินเสียงพวกมันส่งเสียงร้องเหมือนจะอยู่ในนี้ คงมีเป็นโขลงแน่ ถ้าบอกว่าไม่กลัวก็คงจะไม่ใช่ลูกคนแล้ว ต่อมาเสียงก็เงียบไปปล่อยให้สับสำเนียงของสัตว์เล็กสัตว์น้อยเข้ามาแทนที่ บนเรือนยอดไม้ได้ยินเสียงกระพือปีกของนกตามด้วยเสียงร้องของมันเขาเงยหน้าขึ้นมองติดที่พุ่มไม้ใบบัง เดาว่าเป็นนกเขาแมว ทันใดนั้นหัวใจของเขาเหมือนได้น้ำเย็นมาชโลม ในความมืดเบื้องหน้าเหมือนมีคนเดินผ่านสังเกตได้จากไฟจากก้นบุหรี่กับเสียงฝีเท้าคนเดิน สายตาที่ปรับได้กับความมืดได้แล้วมองดูคล้ายพรานป่าเพราะเห็นแบกปืน ว่าจะขานเรียกแล้วเป็นต้องชะงักในหัวมันผ่านนึกถึงพรานที่ชื่อตาเพิกคนในหมู่บ้านคนนี้พ่อสนิทด้วยได้ข่าวว่าหายตัวไปในป่ามาร่วมอาทิตย์ ญาติญาติกำลังออกตามหา ร่างปริศนาดูไปก็คล้ายพรานเพิกอยู่เหมือนกัน ทันใดนั้นก็เดินลับหายไปจากสายตาเข้าไปด้านหลังโคนไม้ใหญ่และเงียบไปในที่สุด จะไม่ให้เขากลัวได้อย่างไรถ้าไม่ใช่เพราะได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมา อาจจะเป็นวิญญาณคนตายในป่ามาปรากฏให้เห็นก็เป็นได้ ใต้ต้นมะเกลือมีซากห้างของพวกพรานที่พังลงมาไม้บางท่อนเกี่ยวกับเถาวัลย์ห้อยตรงเตง ลมพัดมาวูบหนึ่งพาเอากลิ่นฉุนกึกร้ายกาจมาถึงจมูกเหมือนมีสัตว์มาตายทิ้งซากเน่าเปื่อยแถวนี้ เสียงแมลงวันดังวึงวึงตอมบางสิ่งอยู่ที่โคนต้นไม้มะเกลือ เพยเริ่มใจคอไม่ดีใช่ว่าจะไม่เคยสัมผัสมามันคือกลิ่นศพคนตายชัดๆโครงกระดูกของมนุษย์ภาพตรงหน้าทำเอาเด็กหนุ่มผงะถอยหลังมาหลายก้าวกับโกงคอสำรอกเอาอาหารเก่าออกมาเป็นอะไรที่กระทันหันมากเนื้อหนังของศพหายไปมากแล้วโดยเฉพาะกะโหลกขาวโพลนกับมีสัตว์กินซากตัวหนึ่งกัดถึงศพ ฝูงแมลงวันบินตอมจนดำมืดเขาจะไม่หันกลับไปดูอีกแล้ววิ่งได้ก็ต้องวิ่ง ข่าวก่อนหน้านี้ที่มีพรานในหมู่บ้านหายตัวไปในป่าร่วมอาทิตย์เป็นพรานสูงวัยที่ชื่อเพิกเด็กหนุ่มสติเตลิดกับคำตอบในหัววิ่งชนิดไม่ดูทิศทางแล้วส่งเสียงร้องโวยวายลั่นเพิ่งจะรู้ตัวไม่ได้เจนป่าอย่างที่ประเมินตนเองไว้ ไอ้หนูอยู่นี่เองมาทางนี้เร็ว เสียงชายแก่ร้องเรียกเห็นเป็นเงาตะคุ่มยืนอยู่ข้างกอไผ่ของอีกฟากของลำห้วยนอกเขตโปงสามารถเดินข้ามไปได้ลุงลุงเป็นใครทำไมอยู่ตรงนั้นมืดมืดเพยร้องออกไปทั้งที่เสียขวัญเอ็งจำข้าไม่ได้เหรอข้าพรานเพิกยังไงล่ะ <laughs> คนแก่หัวเราะเสียงแหบพร่าหากแต่ดังกังวานตาเพิกเพยร้องลั่นหันหลังได้ก็วิ่งหนีสุดชีวิตเวลานี้จะเหลียวหาใครมาช่วยเหลือได้แล้วนอกจากช่วยเหลือตัวเอง ข้างหน้ากลับมีช้างดักรออยู่ เสียงของพวกมันดังกึกก้องยังกับฟ้าผ่าเมื่อรู้มีคนกำลังเข้าไปใกล้โขลงของมัน เด็กหนุ่มต้องวิ่งย้อนกลับมาในโป่งอีกครั้ง มันไม่รู้ทิศทางแล้วจะหลบไปทางไหนดี รู้แต่ว่าต้องไปให้ไกลจากที่ตรงนี้ กลางคืนในป่าลึกมีอันตรายอีกมาก เขาต้องมองหาต้นไม้ปีนขึ้นไปหลบภัย ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังวิ่งบนหนทางของสัตว์ที่เรียกว่าด่านสัตว์ ฝั่งหนึ่งเป็นลำห้วย อีกฝั่งเป็นที่สูงชัน ข้างหน้ามีแสงไฟตะเกียง คล้ายมีคนมายืนกวักมือเรียกให้เข้าไปหา เป็นอะไรที่หลอนมาก ใครก็ไม่รู้มายืนอยู่กลางป่ากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ หนทางบังคับ ถ้าไม่เดินหน้าก็ต้องถอยกลับไปที่โป่งผีสิง เจ้าของร่างปริศนามีน้ำเสียงที่คุ้นหูมากคล้ายเจ้าชิด พี่ มาทางนี้เร็ว อย่ากลับไปอีก แถวนั้นมันมีช้างป่า เป็นน้ำเสียงของเจ้าชิดน้องชายจริงๆ อย่ามาหลอกนะเว้ย กูมีปืนนะ ใจเย็นๆก่อนไอ้หนู วางปืนลง บัดเดี๋ยวป่องป้างขึ้นมามันจะยุ่ง เสียงตะแก่ดังมาจากด้านหลัง มาถึงพอดีกับเด็กหนุ่มอีกคน พี่เพย ฉันกับตาเพิกตามหาแทบแย่ นึกว่าจะคลาดกันซะอีก ไอ้ชิด นี่แกตัวจริงนะ ไม่ใช่ผีป่ามาหลอกแน่นะ เพยน้ำเสียงละล่ำละลัก เข้าไปจับแขนจับคอน้องชาย เนื้อตัวยังอุ่นอยู่เลย ข้องใจก็ตรงตาเพิก ไม่ทันหันไปมอง แกเข้ามาจับหัวไหล่ทำเอาสะดุ้ง คนแก่ได้แต่บ่น นี่ถ้าไม่เห็นเป็นลูกเป็นหลานจะไม่เข้ามาช่วยเลย ปากก็บ่นไปถึงพ่อของเจ้าเด็กสองคนนี้ ไม่น่าพามาเลี้ยงวัวในป่าลึก ผีป่าผีไพรมีมาก ต่อให้คนมีอายุมีประสบการณ์ก็ยังพลาดได้เลย นี่ดีนะ ว่าตามมาเจอเสียก่อน ไม่งั้นอาจได้กลายเป็นคนหายไปอีกเหมือนกับศพที่อยู่ในโป่งตากอย ตาเพิกหมายถึงศพที่โป่งใช่ไหม ทีแรกฉันก็นึกว่าเป็นเป็นตาเพิกเสียอีก ตอนนี้นะคนในหมู่บ้านเขาลือกัน ไอ้บ้า นี่ข้าออกมาจากบ้านอาทิตย์เดียว ถึงกับลือกันเป็นตุเป็นตะเลยหรือวะ ชิดเริ่มลำดับเหตุการณ์ให้เพยฟัง เขากลับไปสวนทางกับตาเพิกพรานป่า ก่อนหน้าที่ได้ข่าวว่าแกหายตัวไปในป่า ตอนนี้รู้แล้วว่ายังอยู่ดี ตาเพิกเริ่มมีน้ำเสียงหนักใจ ยอมรับเองว่าภายหลังเมียตายเลยไม่มีกระจิตกระใจอยู่ติดบ้าน เที่ยวท่องป่าไปจนลืมวันลืมคืน ไม่นึกว่าทางญาติจะเป็นห่วง ตอนอยู่ก็ไม่เห็นจะมาดูใจกันเลย เพยเปลี่ยนเรื่องสนทนามาที่เรื่องวัว ชิดบอกเพียงพวกมันกลับคอกไปเองได้ จะเป็นห่วงก็แต่พี่ชายเท่านั้น เพราะได้ข่าวจากปากตะเพิกเรื่องเจอช้างป่าแถวโป่งตะกอย เกรงไปเจอเข้าจะเป็นอันตราย พอมาอยู่กันพร้อมหน้าแล้วยังมีผู้ใหญ่อีกคนเป็นที่พึ่งพิงด้านจิตใจได้อีก เพยหายใจได้อย่างโล่งอกขวัญกำลังใจเริ่มกลับมา เราไปหาที่พักกันเถอะไอ้หนูตรงนี้น่ะมันเป็นด่านสัตว์มันไม่เหมาะ ว่าแล้วพรานเพิกก็ชี้ไปป่าอีกฟากเป็นที่ลาดเขาอุดมไปด้วยกอไผ่ซางสูงขึ้นไปมีชะง่อนผาช้างตามไปไม่ถึงแน่เหมาะใช้เป็นที่พักสำหรับคืนนี้ ตะเพิกตรงหน้าเราก็คือห้วยผีเงือกเราจะมาเจอมันแน่นะ ชิดร้องถามเสียงสั่นก่อนที่ทั้งสามคนจะลงไปในน้ำ อย่าถามหามันสิตรงนี้น่ะน้ำไม่ลึกนักหรอกรีบข้ามก็แล้วกัน เฮ้ยมันมีขอนน้ำลอยมาทางนี้เพยร้องลั่นเพราะขอนไม้ลอยทวนกระแสน้ำ ก้อนหินแถวนั้นถูกนำมาปาออกไปได้ยินเสียงตีน้ำดังโครมน้ำกระเด็นสูงหลายเมตรจระเข้ตัวนั้นหันหัวย้อนกลับไปทันที เอ็งนี่ตาไวจริงนะไอ้เพย <laughs> คนแก่หัวเราะในลำคอเสียแต่เจ้าหนุ่มตกใจง่ายไปหน่อย ผีเงือกหรือเปล่าตา มันคือจระเข้เอ็งสองคนน่ะไม่ต้องกลัว ตรงนี้น่ะน้ำตื้นรีบข้ามไปเร็ว เพยสะดุดล้มตอนข้ามลำน้ำเพราะแข้งขาอ่อนอาการตกใจกลัวยังไม่หายพรานชลาต้องด่าเอ็ดอึงเพราะเกรงจระเข้ย้อนกลับมาคาบเอาคน ที่ดินตลิ่งค่อนข้างสูงขึ้นไม่ง่ายเลย ช่วงที่ต่ำยังเต็มไปด้วยกอว่านขึ้นมากมาย ชิดเห็นจะเอามีดเหน็บฟันว่านพวกนั้นเปิดทางขึ้นไปก่อนแล้วดึงข้อมือพี่ชายให้ตามขึ้นไป ยุ่งแล้วสิว่านพวกนี้มีอะไรหรือพรานเราต้องรีบขึ้นจากน้ำไปนะ เฮ้ยจะเกิดอะไรก็ช่างข้ารับมือได้ ที่พักใต้ชะง่อนผาต้องเดินขึ้นที่ลาดชันผ่านป่าไผ่มีรอยพักค้างของพวกพรานมาก่อนฟืนเก่าเอามาใช้ก่อไฟได้สองพี่น้องรู้สึกพอใจนับว่าเป็นพื้นที่เหมาะสมใช้เป็นที่พัก ช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ทันไรไฟก็ลุกเป็นเปลวให้แสงสว่างกับความอบอุ่นโดยเฉพาะเพยที่ต้องรีบถอดเสื้อผ้าที่เปียกเอามาผึ่งลมนุ่งเพียงผ้าขาวม้าพื้นเดียว พอฟืนลุกไหม้เป็นถ่านดีแล้วข้าวห่อจากมื้อกลางวันยังเหลือกินถึงมื้อค่ำมีเนื้อเค็มเอามาปิ้งไฟอีกหน่อย สองพี่น้องเรียกผู้อาวุโสมากินด้วยกันแกตอบปฏิเสธมาจากในมุมมืดเพียงนั่งนิ่งคล้ายทำพิธีกรรมบางอย่าง เพยไม่คิดรบกวนตั้งหน้าเปิบข้าวใส่ปากอิ่มแล้วจึงดื่มน้ำตาม เวลามันเพิ่งจะหนึ่งทุ่มยังไม่มีใครง่วงจึงต้องหันหน้ามาคุยกันกับพรานเพิกที่เลือกนั่งห่างออกไปในมุมสลัวสลัว ชิดยังข้องใจไม่หายเกี่ยวกับชื่อห้วยผีเงือกมันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเพราะเคยได้ยินคนแก่ที่บ้านเล่าให้ฟังว่ารูปร่างมันเหมือนขอนไม้ใหญ่ลอยในน้ำสีออกเขียวแก่ๆตรงปลายมีกะโหลกและเขาคล้ายควาย บ่งบอกส่วนนั้นน่าจะเป็นหัวมัน ผีชนิดนี้มีอำนาจดลบันดาลให้มีพายุฝนฟ้าตกได้หากไปทำให้มันไม่พอใจ หรือมีคนไปเก็บเขี้ยวของมันตามริมน้ำได้จะเป็นรูปร่างแปลกๆหากไปหยิบเข้าจะเกิดฝนตกฟ้าร้องพายุเข้าไม่หยุด จะต้องเอากลับไปวางไว้ที่เดิมพายุจึงจะสงบ ฉันเหมือนฝันร้ายแล้วตื่นขึ้นมาเลยตา ว่าแต่ตาเจอศพก่อนฉันใช่ไหมศพในโป่งตะกอย เพยถามขึ้นขณะเอามืออังไฟข้าคงเจอไล่ๆกับเองนั่นแหละเรื่องอะไรจะอยู่แถวนั้นพอข้ามห้วยไปหน่อยเดียวก็ได้ยินเสียงเองวากมาเลยให้เดาก็คงเจอศพแน่ โป่งตะกอยมีแต่พรานต่างถิ่นที่มานั่งห้างพรานบ้านเราไม่มากันหรอกมันจะเจอดีเข้า นี่ยังดีนะว่าเอ็งวิ่งไปทางด่านที่เจ้าชิดรออยู่ไม่งั้นก็คงเตลิดไปไกล คนแก่ปล่อยควันบุหรี่เป็นทางยาวคล้ายถอนใจ หรือคนที่ตายเพราะกองกอยกันแน่พราน เจ้าชิดถามข้าก็ไม่รู้มันมีได้หลายสาเหตุอย่างสมัยก่อนมีพรานชื่อตากอยมานั่งห้างดักยิงเก่งก็เลยโดนคนข้างล่างส่องเข้าให้จนตกมาจากห้างมาตายแบบศพนี้เลย ใครเขาก็ลือกันตากอยโดนปล้นเอาปืนเพราะเพิ่งซื้อลูกซองห้านัดมาใช้ มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือตา ชิดอิ่มทีหลังถึงกับสะอึกข้าวต้องเอากระบอกน้ำมาดื่มจะสมัยไหนมันก็มีได้ทั้งนั้นในป่าน่ะมันมีอันตรายสารพัดแม้แต่คนด้วยกันก็อย่าเพิ่งวางใจ เรื่องวัวที่หายไปก็เหมือนกันพวกเองอย่าตามหาเลยมันอันตรายไว้ข้าจะแวะไปคุยกับพ่อของพวกเองให้จะได้ไม่ถูกลงโทษ เจ้าชิดยังข้องใจกับชื่อห้วยผีเงือกหันมาถามพรานทำไมคนถึงเรียกชื่อนี้มันจะเกี่ยวข้องกับจระเข้หรือเปล่าเพราะผีเงือกที่เคยได้ยินมามันจะมีรูปร่างเป็นขอนไม้ใหญ่ยาวจะไม่ไหลตามน้ำมันจะว่ายทวนน้ำของมันเอง แต่ที่เห็นตอนนี้คือจระเข้ซึ่งมันมีอันตรายไม่ต่างกัน พรานเพิกบอกไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่อย่าไปหาคำตอบเลยให้รู้ไว้ว่าในน้ำมีจระเข้ก็พอ ในป่าไผ่ใต้ที่พักทั้งสามคนมองเห็นแสงไฟเป็นแถวเรียงเดี่ยวมุ่งไปทางหนึ่งคล้ายมีคนถือใต้ เพยอุทานขึ้นมาเข้าใจว่าเป็นพวกพ่อที่พาคนออกตามหา พรานเพิกทำเสียงหึด้วยรู้เล่ห์กลของกลุ่มบุคคลปริศนา มีหมู่บ้านคนอยู่แถวนี้หรือพราน ชิดถามข้าขอเตือนเองสองคนนะว่าในป่าแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านคน ฉันเข้าใจแล้วตา ชิดทำตาเหลือกเข้าใจแล้วว่าที่เห็นนั่นไม่ใช่คนแน่ พวกเองไปทำผิดป่าอะไรไว้ถึงโดนผีป่าหมายหัวจะเอาไปเป็นตัวตายตัวแทน ข้าได้ยินผีป่ามันคุยกัน เลยมาช่วยไว้ได้ทันถึงตอนนี้นะพวกมันก็ยังไม่ยอมถอยนนแน่มันมากันอีกแล้ว หมอกโรยตัวลงจนป่าขาวมัว ดวงไฟพวกนั้นต่อมาเห็นเป็นผู้คนเดินงุ่มง่ามผ่านกอว่านจะขึ้นมาบนนี้ สองพี่น้องเข้ามาเบียดกันเพิ่งรู้จากปากพรานเพิกตอนนี้เองมันคือว่านผีโพงที่เดินแหวกเหยียบย่ำกันมา ร่างวิกลพวกนั้นเหมือนไม่มีกระดูกมันโอนเอ็นคล้ายลำต้นกับใบของว่านยามต้องลม แต่ละร่างผอมโซไม่อาจจำแนกชายหรือหญิง ชิดเหมือนจะร้องไห้มองหน้าพี่ชายพยักหน้าให้สารภาพเถอะเรื่องเมื่อตอนกลางวันที่ไปยิงข้าง พอได้ปืนของพ่อมาแล้วเอามาลองล่าสัตว์ยิงนกยิงบางไปเรื่อยเป้าสุดท้ายก็คือข้างบนยอดไม้ตัวหนึ่งได้มาแล้วนำไปถลกหนังกับชำแหละที่ลำห้วยเผอิญโขลงช้างป่ากำลังลงกินน้ำทั้งสองจึงทิ้งลำไส้กับหนังข้างห้อยกิ่งไม้ดักทางไว้กะให้ช้างป่ามาเจอทำเอาพวกมันส่งเสียงตกใจดังลั่นป่า เล่นอุตริไม่เข้าเรื่องนี่ถ้าไม่ใช่ลูกของเพื่อนข้าไม่ยื่นมือมาช่วยแน่ พรานเพิกเอาปืนมาบริกรรมคาถา เลือด ข้าหิวเลือด กลับไปในที่ของพวกเจ้าซะถ้าไม่ถอยข้าจะยิงแล้วนะ ควักตับไตมากินให้หมด ฝูงผีร้องโหยหวนเสียงล้อๆกันไปทำเอาคนทางนี้ขนลุก ไล่พวกมันไปเลยพรานอย่ามัวแต่ต่อปากต่อคำมันจะขึ้นมาถึงแล้ว เผยร้องบอกละล่ำละลัก พรานเฒ่าเผยแววตาเหี้ยมเป่าคาถาดังพ่วงใส่ปืนแล้วชูปืนขึ้นฟ้า หัวกระสุนบรรจุสรรพของขลังหลายอย่าง พอยิงขึ้นฟ้าผีป่าพวกนั้นหายไปในทันทีเหลือเพียงกอว่านที่มีรอยพรุนเหมือนโดนลูกปลายยิง พวกเอ็งไม่ต้องกลัวปืนข้ามีครูปราบผีป่าได้แน่ พรานเพิกหัวเราะเสียงต่ำก่อนจะเอาปืนสะพายเข้าไหล่ เอาแล้วนั่นตาจะไปไหน ชิดถาม ข้าจะไปขึ้นห้าง คืนนี้ว่าจะยิงหมูป่า ถ้าพวกเอ็งต้องการให้ช่วย ให้ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด แล้วข้าจะมาช่วย ก่อนจะไป ข้าขอให้พวกเอ็งจำคำไว้ให้ดี อย่าออกนอกที่พัก ถ้าเห็นอะไร หรือได้ยินเสียงอะไรก็อย่าทักเด็ดขาด ในป่ายามค่ำคืน มีใครมาเรียกก็อย่าไปสนใจเด็ดขาด ให้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ รอจนกว่าจะเช้าถึงจะออกไปได้ พวกฉันเข้าใจแล้วพราน พ่อก็เคยสอนอยู่ เสียแต่มันลืมเสียสนิททุกที ที่บอกก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเองนั่นแหละ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด็ดขาด พรานพูดจบก็พาร่างผอม เส้นผมสองสี เดินจากไปท่ามกลางอากาศเย็นเยือก หินทุกก้อนเหมือนเคลือบด้วยน้ำแข็ง อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว เวลานี้จึงเหลือเพียงสองพี่น้องอยู่กันเพียงลำพัง และเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่งกลางดึกคืนนั้น เพยอาสานั่งยามคนแรก เพราะไม่ไว้ใจกับป่าแวดล้อม ทันใดนั้น รู้สึกในหัวมันหนักๆ ลืมตาแทบไม่ขึ้น มันเหมือนถูกมนต์สะกดทำให้ไม่อาจทนความง่วงได้อีกต่อไป ล้มลงหน้าคว่ำหลับสนิทไปในทันที ท่ามกลางสายตาที่กำลังจ้องมองมาที่พวกเขา ขณะที่สองพี่น้องกำลังนอนหลับสนิท เจ้าชิดนอนกระสับกระส่ายกับเพ้อออกมาคล้ายกำลังฝันร้าย แล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมา ทันเห็นตัวประหลาด หรือผีกองกอยกำลังดูดเลือดที่นิ้วเท้าของเพยพี่ชายอย่างเอร็ดอร่อย โดยที่เจ้าตัวกำลังนอนหลับไม่อาจช่วยเหลือตนเองได้เลย ชิดเห็นเข้าก็คว้าปืนมาสาดกระสุนไปบนร่างของผีกองกอยหนึ่งนัด ผีกองกอยร่างกระเด็นแต่ยังหนีไปได้ วิ่งหายเข้าไปในความมืดใต้ผืนป่า เพยสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากเสียงปืน จะลุกตามเป็นอันต้องเอานิ้วมือกุมหัวนิ้วเท้าไว้ เห็นว่ามีเลือดออกด้วย เกิดอะไรขึ้นวะชิด แล้วตัวอะไรมากัดนิ้วโป้งของพี่ โอ้โหยกองกอยดงแน่ มันเข้ามาดูดเลือดจากหัวแม่เท้าพี่ ฉันซัดมันด้วยลูกโดดจนไส้แตก แต่ก็ยังหนีไปได้ เพยรู้สึกหน้ามืดเพราะเสียเลือดไปไม่น้อย พอน้องชายถามก็พยักหน้าว่ายังไหว ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าเล่นอุตริเลย ชิดยอมรับทั้งน้ำตา เป็นคนเอาซากค่างไปแขวนไว้ หวังให้ช้างตกใจ ไม่คิดว่ามันจะเป็นการทำผิดป่า คนที่ต้องรับกรรมกลับเป็นพี่ชาย ช่างเถอะ ถ้าไม่เพราะพี่ชวนแกยิงสัตว์ ก็คงจะไม่เกิดเรื่องขึ้น เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน คำพูดของเพยทำให้ชิดมีใจฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้ง กระสุนยิงโดนเข้าอย่างจังเข้ากึ่งกลางลำตัวของกองกอยหลักฐานคือลำไส้ที่ปลิวออกมาตามแรงกระสุนมันยังหนีไปได้มีแต่จะต้องใช้กระสุนที่ผ่านพิธีกรรมของพวกพรานป่าเท่านั้นจึงจะปราบมันได้ ชิดมองหาพรานเพิกไปด้วยทำไมยังไม่เห็นมาตามที่รับปากไว้หรือทิ้งคนทางนี้ไปแล้ว อย่าหวังพึ่งตาเพิกเลยพี่พลาดเองที่เผลอหลับต่อไปนี้เราต้องช่วยตัวเอง เพยพูดไปก็เอาผ้ามาพันนิ้วโป้งที่เป็นแผล พี่หลับเถอะนะฉันจะเฝ้ายามเอง คราวนี้น่ะให้เอาผ้าห่มคลุมตัวให้มิดไม่ให้มีส่วนไหนของร่างกายโผล่ออกมานอกผ้าเด็ดขาดส่วนฉันมีตะกรุดคุ้มตัวอยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่พี่หลับไม่ลงแล้วมันน่ากลัวเหลือเกินพรุ่งนี้พี่จะขอพ่อให้ย้ายวัวไปเลี้ยงแถวชายป่าเราเข้ามาลึกเกินไปมันอันตราย เข้มแข็งไว้นะพี่อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้วเราสองคนต้องปลอดภัย เพยกับชิดนั่งหันหลังให้กันจะได้เฝ้าระวังให้กันได้ มีกองไฟที่เติมฟืนให้ลุกเป็นเปลวตลอดเวลาเป็นแนวป้องกัน เวลาที่ผ่านไปจนใกล้รุ่งอำนาจของความง่วงเริ่มเล่นงานทั้งสองอีกครั้ง เสียงไก่ขันยามนี้ทำให้ทั้งสองคนกำลังเคลิ้มหลับ จู่ๆเพยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหตุการณ์มันเหมือนเดิมที่ฝันเห็นพรานเพิกมาเรียกความจริงแกไม่ได้ไปไหนไกลเลยแต่อยู่ในความฝัน พอลืมตาขึ้นมาคราวนี้เห็นน้องชายกำลังเดินลงไปใกล้จะถึงลำห้วยไม่ว่าจะเป็นกอว่านผีโพงหรือผีเงือกในน้ำล้วนอันตรายไอชิดไอชิดตื่นเร็วเข้าอย่าให้มันสะกดแกได้ เพยวิ่งตามลงมาเป็นจังหวะเดียวกับน้องชายทิ้งร่างลงไปในน้ำจระเข้ตัวสีดำดวงตาแดงเป็นไฟมันอ้าปากงับแล้วหมุนร่างในน้ำเป็นการออกแรงเพื่อกระชากร่างของเหยื่อให้ขาดจากกัน เพยร้องโหยหวนลั่น จะยิงแต่ปืนเจ้ากรรมกลับยิงไม่ออกถึงต้องตายก็จะลงไปช่วยน้องชายให้ได้มีดเหน็บถูกชักออกมาทำท่าจะโดดลงไปสู้กับจระเข้ ไม่ทันจะโดดมีมือจากข้างหลังมาคว้าไหล่เอาไว้เสียก่อนแล้วกระชากจนหงายหลังล้มทำเอากอว่านผีโพลงแหลกเป็นแปลง เจ้าของมือไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นชิดนั่นเองที่เห็นพี่ชายเพ้อคลั่งขึ้นมาแล้ววิ่งเตลิดจากที่พักพี่เพยเป็นอะไรไปตื่นสิตื่นอย่าให้มันสะกดได้นะ ชิดตบหน้าพี่ชายไปฉาดใหญ่หวังให้ฟื้นคืนสติเกรงก็เกรงมีดในมือเหวี่ยงไปมาจะบาดเอา เพยรู้สึกในหูลั่นโดนตบครั้งนี้ได้ผล เรียกสติกลับมาได้ พอหันไปมองท้องห้วยผิวน้ำนิ่งสนิทไม่มีจระเข้เข้ารุมฉีกร่างคนแต่อย่างใดเพิ่งรู้ตนเองอยู่ในฝันร้ายหรือเป็นอำนาจมืดเข้าครอบงำกันแน่ทำให้เป็นเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นพี่นึกว่าแกกำลังจะลงไปในน้ำให้จระเข้งับเสียอีก ชิดถึงกับหายใจหอบจากความตื่นเต้น จู่ๆพี่ก็คลั่งขึ้นมา ดีที่ตามมาช่วยไว้ได้ทันพี่ต่างหากที่จะลงไปในน้ำนี่ถ้าฉันตามมาไม่ทันพี่ก็คงมีอันเป็นไปแล้ว บอกแล้วไงฉันมีตะกรุดโทนคุ้มตัวของพี่ที่เคยมีแต่ทำหายอาถรรพ์ป่าก็เลยจ้องเล่นงาน ทั้งว่านผีโพงทั้งกองกอยมันจ้องเล่นงานพี่คนเดียวเลยนะ เพยสะอึกที่น้องมันว่าก็ถูกต้องแล้วมีของดีกับตัวแต่ไม่รักษาเอง งั้นเราก็กลับที่พักกันเถอะไม่ถึงชั่วโมงก็จะสว่าง และคืนนั้นก็ได้ผ่านไปจนกระทั่งเช้า ไม่ทันลงจากที่พักพ่อกับคนในหมู่บ้านอีกสองคนมาช่วยกันตามหาตั้งแต่เมื่อคืนก็ตามมาจนพบตัวพ่อบอกว่าผีป่าคงบังตาไว้จะปล่อยคนก็ต่อเมื่อมีการบนบานจะเซ่นสรวง จนต้องออกปากจะมอบของเซ่นเป็นวัวหนึ่งตัวอย่างไม่คิดเสียดาย ยังไม่ได้นับอีกตัวที่หายไปก่อนหน้าเท่ากับเสียวัวไปสองตัวเพื่อแลกกับชีวิตลูกชายสองคน พอเช้ามาจึงตามมาพบว่าพักอยู่ใต้ชะง่อนหินทั้งที่เคยเดินผ่านตรงนี้กลับไม่เห็นแสงไฟคงเพราะผีบังตาไว้ เพยได้เล่าถึงพรานเพิกได้มาช่วยทั้งสองคนไว้ ตอนที่พรานเพิกเอามือมาจับหัวไหล่ในตอนนั้นมือเย็นมากรู้ว่าไม่ใช่คนแน่แต่แกมาดีและยังตามมาเข้าฝันช่วยเตือนให้รับมือกับผีป่าได้ทัน พอทุกคนตามไปดูศพในโป่งตะกอยศพเป็นพรานจากต่างถิ่นไม่ใช่พรานเพิกแต่อย่างใด พ่อบอกว่าพรานเพิกมาเข้าฝันเมื่อคืนเชื่อว่าแกมีอันเป็นไปแล้วในผืนป่าอันกว้างใหญ่เป็นการยากจะหาศพพบญาติก็ตัดใจตามหาแล้วเช่นกัน บทเรียนครั้งนี้สองพี่น้องจำจนขึ้นใจมีปืนในมืออย่าริอาจเป็นนักเลงรังแกสัตว์หาไม่แล้วคงจะไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านพบแต่ความดีมีแต่ความสุขตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ